มาข้อที่หนึ่งครับ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่งครับ มาทำพร้อมกันครับ ห้าวิจบครับ จริงครับ อย่างไรก็ตาม อ่ะเฉลยก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะแนะนำ ทำไงครับข้อนี้ นี่ครับ keyword อยู่ตรงนี้ครับหนึ่ง สองจบ สองตัวไม่ต้องอ่านเลย อ่ะเรายังไม่เอาคำศัพท์นะวันนี้ keyword คือ ด้านหน้า ด้านหลัง จริงๆ ด้านหลังไม่ค่อยเท่าไหร่ ด้านหน้าเลยแหละ อ่ะ ตอบอะไรมีในใจไหมครับ ก็อยากจะบอกว่านี่คือคอมมาฉะนั้นด้านหลังเนี่ยคืออีกประโยคหนึ่ง และด้วย ground rule คือหนึ่งประโยคต้องมี verb หลักกี่ที่หนึ่งที่ใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้มี verb หลักยัง ตรงเนี้ยยังไม่มี verb เลย ดูออกเนาะ The directors นี่คำนาม him ก็ pronoun for the job of marketing supervisor นี่ก็เป็นก้อนวลีคำนามล้วนๆ เราต้องหา verb หลัก verb tense verb หลักคือ verb ที่เขียนตาม tense นะครับ ต้องเอา verb ที่เขียนตาม tense ใส่เข้ามา อย่างนี้เป็น verb tense ฉะนั้นพูดถึงข้อที่ไม่ใช่ verb tense ได้แก่ข้อ C cat อยู่ดีๆ ประธานตามด้วย C ได้ไหม ไม่ได้ไม่มีนะครับ อยู่ดีๆ ประธานตามด้วย to verb หนึ่งมีไหม ไม่มีนะครับ ก็จะเหลือ สอง ข้อ เพราะข้อ A เนี่ยเราเรียกว่า past simple เป็น verb tense ครับ ข้อ B เนี่ยเรียกว่า present simple เป็น verb tense ครับ แต่เราต้องคิดถึงเนื้อหาไหมว่ามันใช้ต่างกันยังไง ไม่ต้องครับ keyword หลักๆ เลยคือประธาน อ่าผมถามว่าประธานเป็นตัวเนี้ย มันตอบได้เลยครับ ว่ามันไม่ใช่ข้อ B แน่ๆทำไมอ่ะ เพราะมันเติม s ถูกต้องครับ นี่คือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆใช่ไหมที่มาช่วยเราในการเลือกคำตอบ เติม s หมายถึงอะไรครับจำได้ไหมครับ ว่าว่า present simple เนี่ย เมื่อประธานเป็น plural ใช่ไหมครับ เมื่อประธานเป็น plural อันนี้ต้องจำให้ได้ อันนี้ต้องจำให้ดีเลยนะครับ ข้อนี้สำคัญประเด็นนี้สำคัญคือเมื่อมันเป็น plural verb ข้างหลังต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งเสมอนะครับ ต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่ง verb เติม s จะใช้กับประธานที่เป็น singular นะครับ ฉะนั้นเมื่อไอตัวนี้เป็นเป็น director เติม s นะครับ มันคือ plural plural ต้องบวก verb หนึ่ง แต่ข้อ b boy เป็น verb เติม s ก็อยู่ไม่ได้สินะครับคำตอบก็คือข้อ A โดยไม่โดยอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่พิจารณาด้วยแกรมมาล้วนๆ ไม่มีการใช้ความหมายใดๆเกี่ยวข้องนะครับ ข้อแบบนี้ต้องทำให้เร็ว get อันนี้พอ อันนี้ข้อนี้ มีคำถามไหมเอ่ย เอาเอาแค่แนวคิดก่อนนะ ว่าเรามา apply ประยุกต์ใช้ยังไงจากที่เราเรียนมานะครับ ประเด็นแรกตรงนี้ต้องเป็น verb tense เพราะ หนึ่ง ท่อนต้องมี verb tense ที่ หนึ่ง ข้อ C ข้อ D เราตัดทิ้งไป เพราะมันอยู่ไม่ได้ อยู่ดีๆประธานตามด้วยข้อ C เนี่ยมันไม่มี verb tense เขียนแบบนี้ครับ ต่อมาเฮ้ยสังเกตประธานเป็น plural เพราะมันมี s noun เติม s เราต้อง sensitive กับตรงนี้นะครับ ตามหลังเป็น verb เติม s ไม่ได้ ก็จบแล้ว เหลือข้อเดียวที่ตอบได้คือข้อ A ข้อ A คือคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อนี้ เดี๋ยวคำศัพท์เรามาดูกันสัปดาห์หน้านะอ่ะ ถัดมานะครับ มีคำถามไหมเอ่ย ตอบถูกเนาะอ่าตรงนี้เข้าใจที่มาที่ไปแล้วเนาะว่าตอบยังไง ข้อถัดไปที่น่าสนใจ นะครับ ที่อยากให้ทำพร้อมๆกันก็คือข้อ ข้อ สิบ ครับ เอ๊ะข้อ สิบดีไหม ข้อ เจ็ด ครับ ข้อ เจ็ด ก่อน ผมให้เวลาเราทำสิบ วินาทีครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า นับไปเรื่อยๆครับ ตอบได้ยัง ตอบได้แล้วนะครับ ต้องตอบเวลาห้าวิพอ ข้อนี้เรียกว่าตาดีนิดนึงใช่ไหมต้องตาดีนิดนึงนั่นก็คือ blank ทำไมฮะ blank ข้างหน้า blank คือ should อันดับแรกก่อนต้องมองโจทย์ต้องมองที่ choice ก่อนนะครับ คือมองแบบคร่าวๆว่าเฮ้ย choice เนี่ย ตัวเนี้ยมันวัดเราเรื่องของ verb นี่ เพราะว่าข้อ B มันก็คือ verb ing ใช่ไหมฮะ ข้อ B คือ verb ing ข้อ C คือ verb หนึ่ง ข้อ D dog คือ verb เติม s มัน verb base อยู่แล้วนะครับ แล้วเรารู้ว่าตรงนี้จะเอา verb เข้ามาใส่หลักๆ และข้างหน้าเป็น modal verb ก็ จำได้กันอยู่แล้วเนาะว่า should คือ modal auxiliary ต้องตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง นะครับ คำตอบคือข้อ C หรือ D C หรือ D C ครับผม เพราะว่า D dog เป็น verb เติม s เราเรียกมันว่า verb เติม s คนละตัวกันนะครับ เห็นปุ๊บตอบได้ปั๊บ นี่คือ สิ่งที่ควรต้องทำได้เร็วนะครับ อย่างข้อนี้เห็นเนาะอ่ะนี่เป็นอีกข้อหนึ่งในเรื่องของ verb ที่เรา ถ้าเข้าใจอย่าง ถ่องแท้นะแป๊บเดียวก็จบนะครับ แล้วแล้วมีแน่นอนโจทย์แบบนี้มันมีแน่ ๆอยู่แล้วนะอันดับแรกมันเป็น verb เรื่องของ verb อันดับที่ สอง ข้างหน้าเป็น modal verb เรียบร้อยเลย ข้างหน้าเป็น modal verb จบเลยนะครับ เราสามารถหาคำตอบได้เลย modal auxiliary ครับ should คือ modal auxiliary ที่บ้านทางบ้านจำได้อยู่เนาะ should นะฮะ modal auxiliary ตามด้วย verb หนึ่ง มัน requirement อยู่แล้ว อ่ะ อีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจมาทำกันนะครับ คือข้อ สิบ ครับ อ่ะ ไหนลองดูสิครับ ข้อ สิบ นี้ ลองดูให้เวลา สามสิบ วิละกัน แอบดูมีคำเยอะนิดหนึ่งนะครับ ข้อ สิบ ครับ จริงแล้ว มัน มี keyword เป๊ะๆเลยใช่ไหมมันสามารถดูได้เป๊ะๆนะครับถึงแม้ไม่ได้อยู่ใกล้กับ blank ก็ตามนะอ่ะมาวิเคราะห์กันครับ มาดูกันนะพร้อมยัง พร้อมยังนะครับตัวแรกที่เป็น keyword ก็คือประธานก่อนละกันนะครับผมพิจารณาฉาบๆให้ keyword หลักมีอันเดียวแต่นี่คือ keyword รองคือประธานก่อนติดกับประธาน secretary แปลว่าเลขาใช่ไหมเลขาครับแต่ ความหมายตรงนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้จำเป็น point คือต้องรู้ว่ามันคือประธานที่เป็น singular noun นะครับมันคือ sing เออโทษที มันคือ singular ครับ secretary คือ singular singular noun นะครับอันดับแรกอยากให้ตัด choice ฝึกตัด choice กันก่อนนี่คือประธานนะครับประธานต้องตามด้วย verb tense ข้อ D dog ตอบตอบได้ไหมตอบไม่ได้ใช่ไหมฮะต่อมาประธานเป็น singular singular ใน present เนี่ยต้องบวก verb verb แบบไหน verb หนึ่งหรือ verb เติม s verb เติม s จำให้ขึ้นใจนะครับ ประธานเป็น singular ต้องบวกด้วย verb เติม s นะครับฉะนั้นแล้วไอ้ verb หนึ่งเนี่ยข้อ C ตัดทิ้งโอเคเนาะอยู่ไม่ได้ครับประธานตามด้วย verb หนึ่งเป็นไปไม่ได้ประธานต้องตามด้วย verb s เพราะหมายถึงว่า singular นะ singular ต้องตามด้วย verb s นะครับอ่ะ ต่อมาเราจะเหลือสองข้อคือข้อ A กับข้อ B เนี่ยข้อ A เป็น present ใช่ไหมฮะข้อ B เป็น past นะครับอ่ะดูอะไรคิดยังไงต่อไม่ต้องแปลเลยครับเพราะมองไปแป๊บหนึ่งมองข้างหลังไปอีกนิดนึงเราจะเห็นคำว่า every Monday ซึ่งย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไป ในตรงนี้ ที่นี่คืออันสำคัญเลยแหละ Keyword of time ทำโจทย์บ่อยๆจำให้ได้คือจะจำได้ว่านี่ไงเห็นไหม every เนี่ย every เนี่ยมันคือ keyword of time อันหนึ่งเพราะมันแปลว่าทุกๆ ทุกๆ ครั้งทุกๆใดๆก็ตามมันคือ routine นะครับ routine ก็ต้องมาเป็นเรื่องของ present simple ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ต้องตอบ อะไรเอ่ย present simple ข้อ A ถูกต้องนะครับข้อ A นะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเฉลยแบบอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าลืมก็ไม่เป็นไร แล้วก็พร้อมกับคำศัพท์นะอันนี้ก็คิดแบบรวดเร็วก่อนนิดนึงว่าสักนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะแบบตรงไปตรงมาเลยครับทางบ้านทำไปด้วยกันนะครับทำแบบ รวดเร็วสิบหกครับป้าบ มาสิบหก สิบวิเท่านั้นสิบหก สิบวิเท่านั้นจบไหม เลือกให้ถูกนะครับอย่าเลือกผิดสิบวิจบไหมเอ่ยสิบหก อ่ะ สักสิบวินาที ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับอ่ะข้างหน้ามันมีคอมมาตรงนี้เนาะแปลว่าส่วนที่เราพิจารณาก็คือข้างหลังคอมมาเป็นต้นมา เป็นต้นไปนะครับ ประธานคือ manufacturing equipment นะครับ อันนี้เนี่ย เป็น keyword รอง keyword หลักคือคำว่า right now เห็นไหมเห็นตรงกันไหมผมลบอันนี้ก่อน keyword หลักคือคำว่า right now นะครับ การที่เรามองซ้ายขวาแล้วเจอ right now มันชัดเจนมากเลยเพราะว่า <laughs> right now มันคือ keyword of time right now มัน keyword of time เนี่ยตัวเนี้ยตรงๆเลย นะครับ บอกว่าตอนนี้เป๊ะๆ ตอนนี้มันคือเรื่องของอะไร present continuous ถูกไหมครับ present continuous เท่านั้นเลย อ่ะ เป็น present continuous ก็ต้องตอบข้อ เราแม่นยังเรื่องโครงสร้าง present continuous คือข้อ A หรือข้อ C ต้องเป็นข้อ C ครับ อย่าลืม continue present continuous เขียนเป็น tense ได้ต้องมี modal verb ด้วย modal verb มันคือ verb to be ตามด้วย verb ing นะครับ มาเป็นข้อ A คือ verb ing โดดๆ อันนี้ไม่ใช่ continuous นะ นี่คือ verb ing เฉยๆ นะครับ เห็นต่างกันนะครับ อันนี้คือ tense เพราะมันเป็น modal verb บวก verb นี่คือ tense นะ แล้วก็ continuous เนี่ยนะ continuous เนี่ย เราก็เขียนกันไปแล้วว่า observing tense เนี่ย โอ้ยโอ้ย observing tense เนี่ย continuous มันต้องประกอบไปด้วย verb to be แล้วตามด้วย verb ing ใช่ไหมครับต้องมี be ตามด้วย verb ing ถึงจะเป็น tense นะครับ แต่ไอ้ verb ing โดดๆเนี่ย มันไม่ใช่ tense มันเป็น verb เฉยๆนะเดี๋ยวเราก็ต้องตอบข้อสี่นะ อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติแบบยังอยากจะตัด choice เล่นๆกันนะครับ ฝึกตัด choice กันเนี่ย อย่างไอ้ manufacturing equipment เนี่ย อันนี้เป็น singular noun คำถามผมคือ singular noun ตัด choice ข้อไหนได้บ้าง ตัดข้อ D dog ใช่ไหมดูออกเนาะเพราะ D dog คือ อ่า อยู่กับ singular ไม่ได้นะครับ ความหมายค่อยมาดูกัน ตอบถูกกันเนาะ ตอบข้อสี่นะครับ ข้อหนึ่งไหมอ่ะข้อนี้แล้วกันครับ สิบแปด สักข้อข้อสุดท้ายครับของวันนี้ สิบแปด หน้า blank มี B อยู่อะผมบอกเขียนเป๊ะอย่างนี้เลย วงไว้ให้เลย A นะ A คือ verb หนึ่ง ความหมายไม่ต้องครับ เอาวิธีการทำ B คือ verb สอง verb สาม C คือ noun D dog คือ verb ing วัดเรื่อง tense แน่ๆ เพราะสามในสี่เป็นเรื่องของ verb นะครับ จบยัง จบแล้วเยี่ยมมากนะครับ ข้างหลัง verb to be ครับ ก็ต้องนึกถึงครับ เพราะ choice เรารู้ว่ามันวัดเราเรื่องของ verb เราจะเอา verb มาใส่ตรงนี้ ข้างหน้าเป็น modal verb นะครับ เราก็ต้องนึกครับ modal verb ตระกูล be ตามหลังด้วยอะไรได้บ้าง หนึ่ง คือ verb ing สอง คือ verb ช่องที่ สาม มี สอง choice ฉะนั้นไอ้ที่เหลือเนี่ยตัดทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ที่เหลือตัดทิ้งไว้ได้เลย คืออันนี้ตัดทิ้ง อันนี้ตัดทิ้งนะครับ ก็จะเหลือแค่ b boy กับ d dog แต่อย่าลืมว่ามันใส่ได้ทั้งคู่นะครับ ทั้งสองตัวนี้ใส่ได้ทั้งคู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ต่อ ing อย่างเดียว ต้องมาพิจารณาต่ออีกขั้นหนึ่งว่า ing เนี่ยมันคือต้องพิจารณาเรื่องความหมายถูกไหมฮะ เพราะ ing เนี่ยมันคือ active voice ถึงแม้ยังไม่ได้เรียน voice แต่เราก็ต้องคุ้นเคยไปแล้วนะครับ เพราะมันจำเป็นในการทำโจทย์ต่างๆ อยู่แล้วตั้งแต่แรก ข้อ B boy คือ passive voice เราต้องแปลครับข้อนี้ ถ้าใช้ข้อ B มันจะหมายถึงว่าประธานถูกกระทำใช้ข้อ D dog หมายถึงประธานไปกระทำโอเคตัวนี้คือความต่างแล้วนะ ถ้าไม่ดูเรื่องของความหมายมันใส่ได้ทั้งคู่อยู่แล้วแหละ แต่ต้องเลือกความหมายที่ดีที่สุดอ่ะฉะนั้นแล้วข้อนี้หลีกเลี่ยงไม่พ้นครับ ต้องทราบ meaning ถ้าไม่ทราบ meaning ก็ไปต่อไม่ได้ ก็ก็ต้องสุ่มเอา publish อาจจะจดไว้เลยก็ได้นะครับ publish แปลว่าตีพิมพ์ publish หมายถึงตีพิมพ์นะครับ ตีพิมพ์นะ มันคือตีพิมพ์ ฉะนั้นข้อ B boy มันคือถูกตีพิมพ์ ข้อ D dog คือไปตีพิมพ์นะฮะ ทีนี้ประธานคือจดหมายใช่ไหมประธานคือจดหมายนะครับ best letter several of the best letters จดหมาย จดหมายถูกตีพิมพ์หรือจดหมายไปตีพิมพ์ ถูกตีพิมพ์ ไปตีพิมพ์ จดหมายครับต้องดูประธานจดหมายถูกตีพิมพ์หรือไปตีพิมพ์ ถูกตีพิมพ์ถูกต้องนะครับ เพราะว่าจดหมายมัน มันเป็นกระดาษนะครับ กระดาษทำอะไรไม่ได้ ต้องถูกกระทำอ่านี่คือ point ของ voice และนี่จะเป็น lead เราในสัปดาห์หน้า เรื่อง verb ก็จบสัปดาห์หน้าแหละ ก็คือ voice ครับอันสุดท้ายแล้วก็ pattern voice pattern และเก็บตกส่วนที่เหลือกันนะครับ ก็จะเป็นโจทย์ verb tense ที่ยากขึ้นแบบ advanced แล้วหลังจากนั้นนะครับ เรื่อง grammar เดี๋ยวผม weight เอา เพราะว่า สอง เรื่องนี้คือเรื่องหลักๆอยู่แล้ว ที่เหลือๆคือเรื่องรอง เรื่องรองมากๆ เราอาจจะ skip ไปเรื่องอื่นก่อน อาจจะไป part หก part เจ็ดต่อก่อน เดี๋ยวผมดู